ต้นนี้หลังจากฉีดไปแล้ว ท่านจะดูว่า อันนี้ยังไม่ได้แตกยอดออกมา แต่ถ้าท่านดูข้างบน ข้างบนเนี้ยจะมียอดขึ้นแล้ว เรามาดูดินกันจากสภาพดินที่ว่ามันเสื่อมโทรมจากการใช้สารเคมี หรือว่าท่านเนี่ยใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยเนี่ยมันก็เลยเวลาเราฉีดเทคโนโลยีและไบโอกรีนเพื่อปรับสภาพเนี่ยเลยต้องใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือน เพื่อจะให้อันเนี้ยออกยอดดี แต่ตอนนี้ก็เนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยผมให้ดู ส่วนอีกต้นหนึ่งที่ฉีดพร้อมกันอ่าตามผมมาเลย ยังไม่ถึงสิบวันนะนี่อ่าเนี่ยเริ่มจะแตกยอดเนี่ย แล้วเรามาดูความแตกต่างของดิน นี่ ความแตกต่างไอ้นี้จะเป็นดินที่ว่า ไม่จืดไม่ชืดแค่ทีเดียว เมื่อเราฉีดอ่านี่เทคโนกรีนและไบโอกรีนเนี่ยสองตัวเนี้ยอ่าเราใช้เทคโนกรีนและไบโอกรีนในการปรับสภาพดินและน้ำเหมือนกันกับต้นเมื่อกี้เช่นเดียวกัน แต่ทำไมต้นนี้ถึงออกยอดเร็ว เพราะสภาพดินแตกต่างกันคืออยู่ใกล้กันก็จริงแต่ดินมีความแตกต่างกันแต่ตัวเนี้ย ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าจุลินทรีย์อาหารของพืชอ่ะคือพูดง่ายๆเป็นอาหารของพืชที่ครบสูตรที่พืชต้องการแล้วก็ไม่มีสารตกค้างไม่มีสารเคมีจะไปช่วยของกระตุ้นตาดอกหรือตาใบของก้านเนี่ย ให้มีความเจริญเติบโตส่วนข้างล่างเนี่ยรากฝอยรากอาหาร ช่วยในเรื่องของดินให้โปร่งขึ้น แล้วรากฝอยทำงานเนี่ยจะโตขึ้นคือขยายมีออกซิเจนในดินอ่ะ ทำให้ รากเนี่ย สามารถที่จะหาอาหารได้ดีขึ้น ช่วยให้พืช สมบูรณ์เจริญเติบโตอ่าเราก็ใช้ปริมาณผสมนี่อย่างอย่างส่วนนี้ผมจะใช้หนึ่งซีซีครึ่งต่อน้ำหนึ่งลิตรนะเพราะว่าต้นของเขาจะโตขึ้นไอ้นี้ผมเริ่มฉีดไปยังไม่ถึงสิบวันนะ ยังไม่ถึงสิบวันผมประทับใจที่ใช้มาเนี่ยทุกๆแปลงที่ผมฉีดมาอ่ามีแต่ ให้ฉีดซ้ำตลอด สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ